บางทีอ่ะความสุขก็อยู่แค่ตรงนี้ค่ะทุกคน แค่น้ำพริกหนึ่งจานไข่เจียวแต่มีคนที่เรารักทั้งหมดนั่งกินข้าวอยู่พร้อมหน้า วันแม่ปีนี้สามีได้หยุดหลายวันนะคะ ขับรถเข้ากรุงเทพมาหาลูกหาเมีย หอบหน่อไม้ต้มมาฝากเยอะเลยค่ะทุกคน แล้วระหว่างเดินทางก็โทรมาบอกว่าแม่ตำน้ำพริกปลาทูให้หน่อยนะ จะได้กินกับหน่อไม้ต้ม หลังจากวางสายนะคะ แม่กบก็รีบเคลียร์งานในรอบเช้า ก็รีบไปตลาดเลยค่ะ ไปซื้อปลาทูมานะคะ แล้วก็เห็ดมาเตรียมสำหรับทำน้ำพริกรอค่ะ เผื่อว่ามาถึงแล้วจะได้กินข้าวเลย ความคิดถึงอะค่ะทุกคน เขาโทรมาบอกว่าจะเดินทางมาหาที่กรุงเทพ แม่กบก็ดีใจมากๆเลยนะคะ อะไรที่ทำให้ได้เตรียมให้ได้ แม่กบก็รีบอยากจะทำมาให้ค่ะ จริงๆแล้วเราจะเจอกันอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือนครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้ามีจังหวะมีโอกาสเขาก็มาค่ะ ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ของแม่กบที่จะได้เจอบ่อยขึ้น สามีแม่กบย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัดได้เกือบสามปีแล้วค่ะ เพราะว่าต้องย้ายไปอยู่ใกล้ๆคุณปู่คุณย่านะคะ เพราะว่าคุณปู่ไม่ค่อยสบายค่ะ จะต้องไปหาคุณหมอประจำเลย ส่วนแม่กบก็ยังต้องอยู่ที่กรุงเทพเพราะว่าลูกๆยังเรียนหนังสือไม่จบนะคะ รอให้พี่แพรเข้ามหาลัยแม่กบก็กะว่าจะย้ายกลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดด้วยกันแล้วค่ะ อีกแค่สองปีเท่านั้นเอง ในขณะที่กำลังตักน้ำพริกปลาทูใส่จานนะคะ แม่กบก็ได้ยินเสียงข้างนอกเหมือนมาถึงแล้วรีบไปเอาหน่อไม้มาแกะใส่จานให้ แล้วก็ทำไข่เจียวเพิ่มนะคะ วันนี้นะคะเราได้กินข้าวกันพร้อมหน้า ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่น้ำพริกปลาทูกับไข่เจียว แต่มันเป็นมื้อที่มีความสุขและมีความหมายสำหรับแม่กบมากเลยนะคะ